การต่อสู้ระหว่างลิเวอร์พูลและมาดริดในยูฟ่า แชมเปี้ยนลีก UCL ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะหยุดการเล่นของเอ็มบัปเป้ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะทำได้แต่กราเฟนแบร์กกองหลังของลิเวอร์พูลมีวิธีที่เขาเผยว่าจะช่วยให้ทีมได้ความสำเร็จในการแข่งขันนี้ กราเฟนแบร์กเป็นเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีความแข็งแกร่งในเส้นหน้าการเล่นที่เข้มแข็งและความรวดเร็วของเขาเป็นตัวกำหนดให้กับทีม ดังนั้นเมื่อมีการถามวิธีการหยุดเอ็มบัปเป้ก็เป็นเรื่องสนุกที่จะได้ยินวิธีการจากเขาเอง เราไม่สามารถหยุดเขาได้เพียงเดียว แต่เราต้องทำให้เขาไม่สามารถเล่นเต็มที่ได้กราเฟนแบร์กเผยว่าเราต้องใช้กลยุทธ์ที่จะทำให้เขาต้องเล่นในเส้นทางที่เราต้องการ และทำให้เขาไม่สามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้เต็มที่ การเล่นที่เข้มแข็งของกราเฟนแบร์กทำให้เขามีความสำคัญมากในการป้องกันการเข้าของผู้เล่นเชื่อมั่น ดังนั้นการใช้วิธีการที่เขาเผยมาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้มาดริดไม่สามารถใช้เอ็มบัปเป้เป็นพลังใหญ่ได้ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจการเล่นของมาดริดที่มีการจัดการทั้งทางเลือกตัวเล่นและวิธีการเล่นจะทำให้เรื่องการหยุดเอ็มบัปเป้เป็นเรื่องที่ยากขึ้นจะเห็นว่าลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรในการแข่งขันนี้ก็ต้องติดตามกันในยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนัดที่ 4 และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามจะเห็นว่าลิเวอร์พูลจะสามารถใช้วิธีการของกราเฟนแบร์กได้อย่างไรและว่ามาดริดจะตอบโต้อย่างไรก็ต้องติดตามกันในการแข่งขันนี้ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเข้าถึงความสำเร็จได้หรือไม่คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับวิธีการของกราเฟนแบร์กมาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันในการแข่งขันนี้